วาดรูป วาดรูปเองไง เอารูปดาวกันนะลูกรูปดาวนี่รูปดาวรูปดาว เฮ็ดได้ปะ จังสิ
조금.
뭐 조금 크게 해야지.
그게 어디 있잖아.
아, 진짜? 조금 좋아?
응. 귀여워.
귀여워요?
응.
엄마 하는 크게 주세요.
엄마 크게
또 한 번 더.
했잖아.
엄마 한 번 더 크게. เอาใหญ่ๆลูกหัวใจใหญ่ๆ 커요, 커요.
가요?
어머, 와, 와, 진짜 커요.
가요.
어머, 어머, 세 개. 어? 다섯 개. <laughs>
뭐야?
여기, 여기.
엄마?
이거 두 개. 킥킥. <laughs> พี่ ยับมาพี่ วาดรูป
엄마 이거 봐.
맛있어? 응, วาด แม่ไปถากผ้าก่อนเด้อ 맛있지? น้องได้กินยังลูก อีหลากินยัง บ่ได้กิน เอ้า หัวแม่หน้าผากคือล้านกันแกวะ <laughs> หน้าผากบ่ต้องไปศัลยกรรมยากเลยหัวล้านปานนี้ บ๊ายบาย อุดหนุนน้องเลหน่อยนะคะนี่นะ น้องเลมาขายของ ปิดลูกปิดโทรศัพท์พอแล้ว